ทุกข่อยทางว่าบ่ต้องซื้อดอกมันหลายตูเนาะ
อัน แม่หน่อยนั่นบอกแปดสามก็ตรงๆห้าก่อนบัดนี้เพิ่นมันว่าให้สองหาเนาะกับหนึ่งสี่เนาะ
สี่ซื้อบ่
บัดนี้น้องเติ้นผัดบอกว่าเลขสิออกตัวใดเติ้นแปดสามหัวเติ้นว่า <laughs> แฟนคลับว่าได้ยินอยู่
บอกตรงๆเลยเนี่ย
เราเคยบอกเด็กจังซี่เด้คันบอกตรงเด้เที่ยวก่อนก็หาแปดก็ออกของเราอยู่เด้อันอันปู่ซ้ายเพิ่นถามว่าเติ้นสิเอาเลขออกสิตัวใดลูกล่ะแปด
ครับ ครับ
ค่ะ
ห้าว่าซั่น
ครับ
บัดมันเป็นเลขอันแม่บัดนี้ซื้อบ่ได้บัดออกของเราอีหลี
แม่น
อุ้ยเราก็บอกออกอีหลีตัวบัดนี้
อืม
บัดนี้ก็อยู่ทงหน้าเพิ่นว่าอีแม่ไปหน้าน่ะเห็นแต่ผีตัวขาวๆมาเพิ่นว่ามันมาบอกเลขลูกมันลีอยู่ต้นสาดเพิ่นว่าตัวใดล่ะลูกล่ะสามหามันก็ออกสามหาอีหลี
น่ะเห็นบ่แม่นบ่เติ้น
ตะกี้แหมเจ้าสิคือ
จำได้อยู่บ่น้องเติ้นน่ะ
งวดก่อนบ่หวา
ว่าเจ้าของเคยบอกน่ะ
บักลาให้โชคเพิ่นแน่ลูกบักลาบอกเลขนั่น
เป็นหยังดอกบ่ต้องคุ้มบ่ต้องคุ้มเพิ่นดอกเดี๋ยวมันเลขสิบ่แม่นเพิ่นให้ไปแล้ว
แม่ เออ แม่น่ะบ่แม่นแล้ว
คุยกันเล่นซื่อๆคุยกันเล่นซื่อๆพี่น้องนะคะแต่ว่าน้องเติ้นก็บอกไปแล้วเนาะแม่หน่อยเนาะ
จ้า
น้องเติ้นบอกไปแล้วมื้อนั้นอันพี่น้องบอกไปคืออีหยังก่อ
บอกแล้ว ห้าเจ็ดศูนย์เพิ่นว่า
หาเจ็ดศูนย์เนาะเจ๊ตังเว้าผิดมื้อนั้นว่า
เพิ่น ห้าเจ็ดศูนย์ข่อยก็เห็นจื้อเจ้าลงอยู่ในอันนั้นล่ะห้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ แมนกินไหมลูกนมว่าสิซื้อนมเปรี้ยวมาให้ผัดบ่มีร้านนี้มีแต่อันนี้
ให้อายน้ำแน่ลูก เอาให้อายน้ำแน่
ให้อ้ายกินน้ำลูก
ปันกันกินลูกให้อายน้ำอันนึง
ฮานาเอาเล่บ่ฮานามักลาสิเอาเล่หรือเอาสาหร่าย
ฟังเนี่ย
สาหร่ายเล
โอ้บักลามักสาหร่าย
ครับสันตัว
เล่กับมากบ่
สาหร่ายกับเล
ครับผม
ครับสันตัว
อืม
ไอติมนม
แม่กำลังว่าสิตัดผมให้เพิ่น
ไอติมน้ำบ่โอ้ยเจ๊ตังบ่ได้บัตเตอเลียนมาไทยให้ข้าวเดียวบ่
แม่ก็ซื้อไว้
อืม
ให้ไผตัด
ไปไหน
โอ้ให้แม่หน่อยตัดให้
ให้แม่หน่อย ตัดให้แตร้านค่ะ
แม่หน่อยก็เป็นสร้างตัวนี้
ตัดได้แตร้านตัดบ่เป็น
โอ้ขนมแม่หน่อยคือแซ่บแท้อันนี้น้องเติ้นเฮ็ดซอยบ่นี่บ่ไปเล่นไสมา
เรียนเรียน
คือเฮ็ดสายซอยเสร็จใหญ่แท้
โอ้ยบ่ตัวนั้นเบิ่งในพุ่น <laughs> ขี้ไข่เบิ่งในพุ่นเบิ่งเพิ่นอยากอายเพิ่นในพุ่นโอ้ยเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวให้ถามแน่ฝันอยู่บ่เติ้น
ฝันบ่
เติ้นฝันอยู่บ่ลูก
ไปเล่นกับน้องเพิ่นฝันบ่บักหลาฝันบ่ฮะ
เพิ่นบอกเธอเดียวว่าเติ้น
ฝันบ่คืออยู่
ถามหลายมันสิหลายได้พี่น้องเนาะถามไปกะ
คันเว้าแล้วเราบ่เว้าเด้
มันหลายโตนะคะ
คันเว้า
อืม
เพิ่นบ่เว้าเที่ยวก่อนจะมาก็รีบอกให้เลขโลกเจ้า
ฮะ
เลขเลขออกในรถเจ้าวะเนาะเที่ยวแปดสามเนาะ
โอ้ยข่อยซื้อเบิดอันซื้ออันอีหยังก่อข่อยซื้อแต่ว่าอันพ่ออันงวดที่ข่อยหยุดผัดมันผัดไปออกเลขข่อยรถข่อยอีกแหมสองงวดแล้วได้นี่
อืม อืม เนาะ
แม่น
ข้อยก็สิซื้อเบิ่งอยู่ดอกสิบสี่ข้อยก็เสียดายอยู่มันหั้นบ่ออก
เสียดาย เสียดายอันเก่าเนาะ
ข้อยว่าโอ้ยแต่เพิ่นสิแต่เพิ่นสิหมดเงินนำหลายเนาะ
สิบสี่กับสองหาบ่ของเจ้า บ่ละเขากะเขากะเบิ่งบางเทื่อเขาเจ้ากะสิยังงวดบางหันเขาไปเล่นเลขของอันพ่ออันนั้นไหม
อืม
พ่อกลางวันว่าเราฝันในสามโตคักๆนะมีคนเล่นของเราหลาย
บ่ โอ้เพิ่นได้อยู่บ่งวด
แม่น บ่เขาเลขเราบ่เขา
อืม
สี่เจ็ดสองไหม
สี่เจ็ดสอง
ของเราน่ะแม่น
อืม ก็ถามแต่บ้านเลขที่เนาะบ้านเลขที่ข้อยก็สองสามสามเขาเจ้าฝันเกี่ยวกับข่อย เขาว่ามาเป็น
งวดใด
งวดว่างหันไหมแม่ใหญ่อยู่บ้านนี่เพิ่นมาถามว่ากูฝันเกี่ยวกับมึงบ้านเลขที่มึงเท่าใดบ้านเลขที่ข่อยสามสิบสาม
โอ
บ้านนี้ปลูกเฮียนสองหลังบัดบ่ได้ตีใส่ซะบัดทีนี้
้ โอ้ปลูกเฮือนสองหลังบ้านเลขที่นั่นมีเฮือนอยู่สองหลัง
ข่อยก็เลยว่า ข่อยก็เลยว่าแตะเฮียนก็ห้ากับสองห้าสองข่อยว่าแม่
อืม อืม
บัดนี้มันมาออกแล้วโอ้ยมันไปออกอยู่บ้านเลขที่เฮียนกับสองหลังแล้วหั่นน่ะ
เฮาผัดไปซื้อสองหาบ่
แต่กูฝันอันกูฝันจังซี่แต่มันมา
กับหนึ่งสี่บ่ของเจ้างวดว่าหันเนาะ
อือ ข่อยไปซื้อหนึ่งสี่กับห้าสองสองห้า
อืม
ซื้อเบิ่งข่อยซื้อเบิ่งลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้เมื่อนั้นข่อยไปตลาดลูกเขาเลยจำให้ข่อยโอ้ย
อืม
แม่ว่าจะเอาจะเอามันบ่มีเงินแม่ว่า เพิ่นเลยเอาว่ามันเจ็ดเจ็ดหนึ่งอีกแล้ว
เพิ่นจับแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ถ่ายเพิ่นจับให้ข่อย
เจ้าซื้อแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ซื้อแล้ว
โอ้บักลาจับตัวใดให้
ว่ามันเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เบิ่งข่อยสิเอามาให้เบิ่งเลย
อิหยังเอามาโซ่แหน่
ข่อยมาเบิ่งก็เด้อ
โอ้จับเลขให้อีแม่บ่
ยังถือแก้หน่อยถือเด็ก
ยายน้อยถือ
ไว้ยายหน่อยถือบ่บักลาบ่บอก
ไปเบิ่งกัน
เบ้
เพิ่นไปจับให้ข่อยอยู่อั่น
ยสิบ่ได้กินไอ้สลายอีกซะบ่เด้
อยู่ตลาดข่อยว่าข่อยบ่ต้องเอา
ฮะ ได้กินสลายเนาะแม่นบ่ พี่น้องคะน้องเติ้ลก็บอกไปแล้วนะคะแต่ว่าแอปก็ถามอีกนะคะเพราะว่าคันถามอีกย่านเลขมันเคลื่อนนะคะ ถ้าซื้อแต่ขนมมาให้น้องเติ้ลเด้อผู้ใดเขามาเบิ่งในคลิปนะคะ ผู้ใดเขามาเบิ่งในคลิปน้องเติ้ลบอกว่าสิกินสาหร่ายกับเล่ บ่เติ้ล
นี่เด้ข่อยอั่น
สาหร่ายกับเล่เด้อพี่น้อง
ข่อยเลยซื้อเบอร์โทรข่อยไหม ข่อยซื้อเอาโทร
เลขโทรเจ้าบ่
ข่อยเอาโทรศัพท์ใหม่ข่อยเลยเอาถ่ายศูนย์หนึ่งสี่ โทรศัพท์ข่อยก็เลยเอาข่อย
หนึ่ง โอ้เมื่อวานนี่อัน
อืม
ไปอัดคลิปของอัน หน้าล่ำไหม หนึ่งหนึ่งเจ็ด
บ่
แมน
อันนี้เพิ่นจับให้
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
แม่โลดเพิ่นว่าโอ้ยมันสิถือบ่ล่ะลูกมันแฮงบ่มีเงินจะเอาเอาโลดเอาโลดมันสิถือ
น้องเติ้ลบ่ดึงให้นี่
เพิ่นดึงให้ใบนี้ใบนี้ของข่อยอันนี้ใบนี้เพิ่นดึง
อ๋อเพิ่นดึงเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่บ่
เพิ่นดึง หนึ่งเจ็ดนี่ล่ะเพิ่น
อ่ะเดี๋ยวลูกยืมยืมโซ่ก่อนแป๊บหนึ่งลูก
ยืมยืมโซ่ก่อน
โซ่โซ่
ทางใต้น่ะห้องแม่ศูนย์ <coughs> ศูนย์หนึ่งสี่
โอ้พี่น้องเบิ่งซอยกันเด้อคันเพิ่นถือก็คือเป็นรางวัลที่หนึ่งหุ่นละใบใดเนาะถือรางวัลที่หนึ่งเติ้นใบใดเติ้นซื้อรางวัล
ไม่ข้างหลัง
ใบตัวใดสิ
ไม่ข้างหลัง
โอ้รู้จักเจ้าของดึงให้เนาะ
ใบข้างหลัง
พี่น้องน้องเติ้นบอกว่า ใบข้างหลังนี่สิถือรางวัลที่ตัวใดเติ้น
แต่ว่าเด็กเราอ่ะเจ็ดศูนย์เท่านั้น
รางวัลที่เท่าใด ที่หนึ่งบ่
เวลาของจักอยู่บ่รางวัลที่เท่าใด
ที่หนึ่งละ
ที่หนึ่งคือที่สอง
ที่สาม
<laughs> เอาที่หนึ่งได้อยู่บ่
อืมเอาที่สามดูหนึ่งสีด้วย
โอ้ โอ
จังสิรวยที่สามบ่จัง้ฮอดที่หนึ่งที่สอง
เอาเอาเอาที่สามบ่
มันคนบ่ทันโรงเรียน
พี่น้องศูนย์เก้าห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ อันนี้น้องเติ้ล
แต่ว่าเลขแล้วบัดเจ็ด
เพิ่นดึงให้
เลขแล้วบัดเจ็ด
เนาะ
นี่
ศูนย์เลยเนาะ
ฮะ
เลขแล้วบัดเจ็ดศูนย์ได้เลขตัว
ลูกที่พื้นบ้านแม่
ห้าเจ็ดศูนย์บ่
ห้าเจ็ดศูนย์ข้อยเห็นข้อยก็ลืมข้อยก็เลยเบิ่งอยู่ในหันข้อยเห็นของเจ้า
ห้าเจ็ดศูนย์
ข้อยเห็นของเจ้าอั่นเอ้าตัวนี้ตัวของน้องเติ้น
แมน
ข้อยก็เลยว่าเว้ากับลุงบูเพิ่นซื้อเบิ่งในเด้อหามันถือ
แปดเจ็ดเก้าเก้าห้าห้าห้า
เอาลงไปลงไปจะขี่แม่มึง
แปดเก้าเก้าห้าเจ็ดศูนย์
มันก็เว้า
แปดเก้าเก้าห้าเจ็ดศูนย์
เด็กน้อยถามไปหลายมันก็เว้าไปหลายเนาะ
แปดเก้าเก้าห้าเจ็ดศูนย์
ถามหลายเบาหลายแล้วก็ถามเราเอาตัวเก้าหั่นล่ะเนาะเติ้นเนาะ
เจ้ากับข่อยนี่สิลวงทรงพงกันอยู่เด้เนาะ
เป็นจังได
ข่อยว่าโอ้ยอันเจ๊ตังก็คือสิบ่มาดอกข่อยว่าข่อยนั่งไปนั่งมาข่อยคิดว่าเพราะว่ามันอันมันเลขบอก
เป็นหยัง แสดงว่าเจ้าคิดเว้าเว้าในใจบ่มื้อนี้
ข่อยคิดอยู่ในใจแม่ข่อยนั่งเฮ็ดห่อข้าวต้มโอ้ยข่อยว่าเราก็บ่มาดอกข่อยว่าเพราะว่ามันเลขบ่ออกแล้วข่อยว่าโอ้ยสาธุอย่าให้มาเรามาตอนข่อยอยากอายเขาเจ้าข่อยว่า
อย่าเลี้ยงเขา ให้มาโซ
มาเว้ากับยายบ้าน
เป็นอีหยังมาเล่นซื่อๆเนาะ
ข่อย เออ
ที่ไหนมิตรให้ดูเลย
ข่อยเลยว่าโอ้ยอย่ามาเถอะข่อยอยากอายเพิ่นข่อยบ่อันนี้ดอกข่อยว่า
ฮะ เป็นหยังคุยกันซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าใจเนาะต่างโซกันเล่นเนาะผู้ใดมักตัว
มีแต่หายลูก แต่
อันสิเศร้าฝันดอกมันบ่แม่นข่อยเว้ากับยายวานอยู่ข่อยห่อข้าวต้มเพิ่นมาเล่นน้ำข่อยว่าข่อยเว้ามื้อนี้
ใด เจ้าว่าบ่ อ๋อข้าวต้มนำกันเนาะ
เพิ่นมาห่อข้าวต้มอยู่ป้าข่อยละมาห่อนำข่อยละว่า
จ้า
อย่ามาตอนข่อยฝันบ่แม่นข่อยว่าอยากอายเพิ่น
เอาถือเด็ก
อันเพิ่นแฮงว่าเอ้ย
ไหนคือพ่อตะกันชื่อเด็กแท้
ไปให้เขาเจ้าทายจังได๋เพิ่นว่าโอ้ยข่อยก็เป็นบ่ทายข่อยก็ข่อยก็บอกคนอยู่แล้วเนาะเลขข่อยว่า
ข้อยก็ซื้ออยู่แล้วเฮาก็บ่ได้ว่าเฮาซื้อหลายเนาะ
ข่อยซื้ออยู่แล้ว เออก็แล้วแต่เพิ่นสิแต่ข่อยย้านแต่เพิ่นว่าบ่ถือเท่านั้นล่ะข่อยว่า
อันคือว่าเฮามาทายนี่อ่าบางคนก็คิดคิดไปหลายอันหลายอย่างเนาะบางคนก็คิดบ่คือกันกับเฮาคิด
แต่ข่อยละ อืม เออ
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าเฮามาเฮ็ดแนวที่บ่ดี เพียงแต่ว่าเฮามาแชร์แชร์ความฝันสู่กันฟังซื่อๆอือ
คือผู้มักก็ติดตามเด้เนาะโอ้ยผู้นั้นได้เลขมาคักเนาะบัดข่อยก็เคยนั่งเบิ่งอยู่ดอก
แม่น บางเทื่องวดนี้มันอาจจะบ่เข้างวดหน้าบ่เข้างวดฮื้อมันเข้าก็ได้เฮาโซกันเล่นแม่นบ่ล่ะ
ฮะ อืม
เอาเจ้าให้งวดแรกเจ้าก็ยังให้แบบ
ยืมแต่หลานเบิ่งนี่ล่ะโทรศัพท์
ยังเข้าเนาะ
ยามนั้นก็แม่ป้าเบิ่งในโทรศัพท์
นี่บ่เพิ่นนี่บ่
ให้เบิ่งได้เทื่อละคราวหลานก็บ่มีโทรศัพท์
อันนี้ลูกผู้ใดนี่
ลูกน้องสาว
บ่
หลานพ่อเพิ่น
ใส่เฮือนเพิ่น
พ่อเพิ่นก็ขี่รถไปว่าหั่น
หยาอ๋อ
อ๋อผู้เมื่อกี้นี่บ่
จ้าเอ๊ะเอ๊ะขึ้นไปพุ่นได้ลูก
อ๋อแล้วอยู่นี่บ่
เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ที่มาเฮ็ดนำงานนำเอื้อยข้อยเลยอั่นซื้อสามสามตัวข่อยซื้อสี่หนึ่งสี่มันบัดเป็นสามสองสามเนาะสามสามสองเนาะ
ค่ะ
ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
แม่น
ลดแต้มหนึ่ง
แม่น
คันเป็น
งวดที่ผ่านมา
ผ่านมาว่างั้นอันแปดสามบอกเขาเจ้าอยู่ข้อยก็ย้านเขาว่าข้อยเป็นบ้าเนาะ
ครับ ครับมันตัว
เออ
ไปบอกอยู่ได้แปดสามบ่บ่บ่แม่นตัวเก่าต้องงวดก่อนบัดลูกจังบอกตัวเก่าหลานนั่นซื้อแปดสาม
เก่า อ๋อครับ ครับ
แม่น้อยบอกแต่งวดแรกพุ่นล่ะ
ข่อยก็ไปตัดผมไปพ้อลาวบังเอิญข่อยก็บ่ได้จักลาวเนาะ
ครับ
จ้ะ
ก็ไปร้านข่อยก็เว้าแล้วก็เลยว่าฝันอีหลีอยู่บ่แม่เพิ่นว่าจักแล้วข่อยเคยฝันอยู่ข่อยว่าอันฝันบัดใดก็เป็นอยู่นะข่อยว่า
นั่งคนละโต๊ะ คุยกัน
ครับ
ฝันฝันบัดใดผักคือแม่นอยู่นะว่าติ
ฝันหลายเทื่ออยู่ฝันแบบแต่ว่าบัดบัดหมู่ซื้อนำหลายๆบัดคือบ่ออกเนาะสิบสี่ข่อยว่า
ครับ
ข่อยก็ลุ้น
จะออกงวดนี้บ่ฮะ
จังว่าข่อยสินำอยู่
ครับ
สิบสี่
ตามเนาะครับเนาะ
ตามเดี๋ยวคันฝันสิโทรบอกเลาดอก
เพื่อมันออก
คันห้าฝันก็สิโทรบอกเขามีเบอร์
ครับ
เอ้าซิมเบิ่งแหน่แซ่บเธอสึกเลข
เราอยู่ มาเจอถือเลขกินนำกัน
อืมแซ่บแซ่บ
ข้าวต้มมก
น้องเติ้ลได้ตัวได้กระสันงวดนี่
ถามแล้วไม่ถามอีก
นะ
บ่ให้ถามอีกเพิ่นว่า
เพิ่นให้ตัวใดเนี่ยบ่ฮู้จัก
ให้ถามแม่หน่อย
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
เพิ่นบอกอยู่ตอน
ครับอ๋อ ครับครับ
นี่เด้เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้แม่ใบ
อืม
อืม
อันนี้นะห้องแม่ใบใบไตนะ
ครับ
ใบเทิงนะห้องเพิ่นเพิ่นเมื่อวานนี่ไปไปโลดตัดไป
เรียกเดียวกันกับของนาล่ำนะหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
เพิ่นว่าอีแม่เจ้าสิอีแม่เจ้าสิถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปเอาแม่บ่มีเงินจะเฝ้าสีกแม่ว่า
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เอาบ่
ไปสีก่อนข่อยว่ามันใบละแพง
นี่บ่ครับ
อืม
ใบละร้อยอยู่
บ่
ครับ
เออเลยเอาเท่านี้ละบ่ต้องเอาละ
เอาเพิ่นไปสีให้เจ้าเลยติ
เพิ่นสีให้ข่อยข่อยว่าจะเฝ้า
อยู่ไสเกาะ
อยู่โลตัส
โอ
อืม ครับ
ไป้นำอันหน้าเพิ่นเอานำยาเพิ่นย่าเพิ่นพาไปธุระบ้าน
ขอให้มันหมานเนาะครับเนาะให้รางวัล
เด็กน้อยสีก
โอ้
ใหญ่
ลอตเตอรี่นั่นหมานเด้อสิบอกให้
ยจังว่านั่นล่ะ ข่อยว่าบ่ต้องซื้อข่อยว่าแม่บ่มีเงินจะซื้อหลายซั่นดอก
อืม
มันละฉีกเอาก่อนบัดนี้
ค่ะ
เอ้ยจังว่าเราให้โชคเอาซะยายเราละว่าหลานเจ้าให้โชคเจ้าคือบ่เอาเอาซะข่อยว่าก็เลยเอาบ่ได้
<laughs> บ่ได้บอกให้สีกสีกให้เลย
บ่ได้ตั้งใจไปซื้อนะแม่ว่าสิแนวอื่น
เติ้ลสีกลอตเตอรี่ให้อันแม่หน่อยติ
ครับให้แม่
มันสิออกตัวนี้บ่ลูกบ่โอ้ได้กินสลายแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
มันคน แต่กี้น่ะเราบ่ได้ไปโรงเรียนเราเป็นหอบหืดดีเราบ่ค่อยสบายไปโรงเรียนก็บ่ได้ไปอันนี้แหละผู้นี้นี่
ผู้ใด เติ้ลน่ะ
เราเป็นหอบหืดแต่น้อยๆไปโรงพยาบาลทุบัดนี้ฮะแต่
เอาเหลียวเบิ่งคือปกติอยู่
แล้วเศร้าแล้ว
โอ
บัดที่นี่สี่ปีแล้วจังไปโรงเรียนมันก็เลยบ่อันปานใดมันเด็กน้อยมัน
้ อืม ค่ะ
เว้ายากจักหน่อยอยู่มันหัก
บ่ว่าล่ะก็ธรรมดาอยู่เนาะ
แต่มันหักสงสารคนเป็นอยู่เด้
อืมฮะ
เห็นคนน่ะสงสารคนเป็นอยู่
เพิ่นบ่ เอาว่าเป็นจั่งใดคือว่าสงสาร
เป็นคนใจดีเนาะครับเนาะ
เป็นคนใจดีเด้ละสงสาร
บ่
ครับ
คนเป็นมึนแต่ว่าหั้งรู้จักความ
อืม บ่
สัญญามเฮาตีเพิ่นจั่งซี้โอ้ยแม่จะตีลูกหลาย
อ่อน
อันเลี้ยงลูกมาแต่น้อยๆตำตีนส่ำนี้แม่แม่แม่คือตีลูกว่าซั่น
เอาบ่ <laughs> คือเว้า
อืม
เพิ่นมักให้ให้กอดเด้เรา
เป็น
ครับ
มักให้กอดเรามักเป็นคนเด็กน้อยเอาใจนั่นแหมมึนแต่ว่า
บ่ อืมค่ะ
คันตีแล้วคันกอดแล้วก็ไคแหน่เซา
อื
ครับ
ม
ถ้าเป็นจั่งซั้นน่ะ
ค่ะ
คนมึน
ฉลาดตัวเนี่ย
เป็นเป็นคนน่ะสงสารสงสารคนเป็นอยู่
อืม
เขามาขอละมันแม่บางแน่มื้อวานก่อน
ฮะ
เขาสิมาขอละมันแม่บ่ให้เห็นสงสารแม่แม่ไปเอาลำบากแม่ไปแก่มาบ่ให้มันสิบ่พอเพิ่นว่าเห็นแม่ไปแก่เอาเพิ่นไปนำ
โอ้บ่ โอ้ เอาเราคือรู้จักว่ามันสิบ่พอคือรู้จัก
เออมันเห็นไปเอาปีกายนี่มันอัน้ไปพุ่นนำข่อยดงข่อยข่อยหามา
โอ จำได้เนาะ
ข่อยแบกเอาข่อยอยากได้หลายข่อยผ่าตัดมาใหม่ๆเนาะข่อยแบกโคนสองโคนต่อเที่ยวแหม
อืม
เพิ่นละเห็นแม่เฮ็ดเพิ่นละอยาก
คือรู้จักความแต่ต้น
ย้านนะอันนี้หั่นเก่งอยู่เด้เราซอยเหลือตัวเอง
อืม เพิ่นบ่ได้ฝันบ่อันเจ้าถามเพิ่นอยู่บ่
บ่บ่บ่ได้ฟัง
คันฝันเพิ่นสิบอกเจ้าเลยแม่นบ่
บ่บ่บอกดอกแต่ว่าคันมันเล่นเรือนน้อยอยู่ลางเทื่อก็สังเกตเอามันก็เว้าเอา
เว้าเลย
เว้าเอาเลย
อืม เพิ่นจะบอกขึ้นมาได้ยินเลย
เว้าเองเราเว้าเอง
ครับ
อืม
ไปนาเราก็เว้าเองว่าผีมาบอกเรา
โอ้
เนาะ
ครับ
มื้อนั้นเว้าคือคือเนาะ
กับยาแหกนี่เราให้จำตลอดเดะไปนาเพราะว่าผียาแหกบ่มาบอกอะ
ฮะ เอาบ่
อืม
อีแม่จำเขาให้ยาแหกกินแหน่
บ่
บางทีมักเว้าตลอดแม่ไปนา
เอา บักลาเคยเห็นยาแหกบ่
อืมตามภาษาบ่ได้
<laughs> แต่ก็สิมีเด็กน้อยจั่งซี้เขาเจ้ามีเส้นตัว
แม่นอยู่ครับ
เนาะอืมหลายคนในที่เป็นจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ
อืม เคยเห็นแต่ตอนเพิ่นอยู่ทุ่งนาพุ่นล่ะกำลังหาบติบข้าวติบน้ำไปหน้ายางไปนี่ล่ะซุมื้อถ้าตะกี้บ่ได้ขี่มอไซค์ดอกมีบ่ได้ซ่อม
เออ
ไปฮอดแล้วโอ้ยแม่คือเมื่อยจะหาบขึ้นเทิงเถียงกันอีแม่อีแม่ผีตัวขาวๆเต้นจอกๆมาแล้วมันเต้นมาหยังล่ะลูกไสแม่เบิ่งมันมันบังต้นซาดอยู่เพิ่นน่ะ
อื
อัน
<laughs>
ม
มันมีแม่ใหญ่บานเพิ่นอยู่หั่นผู้หนึ่งอันมันมาว่าจังได๋ล่ะลูกมันมาบอกเลขเติ้นตัวเพิ่นว่ามันบอกเลขลูกตัวใดล่ะสามห้าก็เลยถามหลานไผมึงสิซื้อนำกูอยู่บ่เลขติไปลูกอันก็สิซื้อนำอยู่บ่
ค่ะ ปิดซะก่อนลูก
ซื้อเพิ่นว่าโอ้บ่ซื้อดอกยาเพิ่นว่าข้อยเลยไปซื้อสามห้าก็บ่มีเงินก็ซื้อห้าสิบบาท
อ๋อ
ก็ถูกอีหลี
ถูก ถูกบ่ครับ
อันผู้หลานไผก็เลยว่าเฮ้ยยามันละถูกอีหลีเนาะเพิ่นว่าซ้ำนี่เจ้าก็ซื้อเนาะเคยเห็นมันบอกไหมมันบอกแล้วมันบ่ยากกลับ
อัน เดี๋ยวเดี๋ยว จักเทื่อแล้วก็ให้น้องเตือนนับ
มึงได้ละบอกน่ะสิบห้าก็เทื่อหนึ่งแปดห้าก็เทื่อหนึ่งห้าแปดก็เทื่อหนึ่งบ่ต้องกลับเด้มันสิออกแล้วมันสิกลับแม่นบ่ช่วงนั้นแม่นบ่
ค่ะค่ะ
แล้วบัดนี้ก็มาอันนี่เด้มามาหาสามหาหยังก็แปดสามเนาะอ๋อแปดสามถ้าบอกสามเทื่อแล้วเด้สี่เทื่อแล้วแต่ละบอก
แปดสาม
ครับ
สี่เทื่อ
แปดห้าก็มาก็มาออกห้าแปดแล้วก็บอกกลับตัวบัดนี้
ครับ
อืม
บัดนี้มันก็มาบอกสิบห้า
อืม
สิบห้ากับแปดสามกับสามห้านี่ห้าเทื่อแล้วเราบอก
โอ้หาเทื่อแล้ว
ห้าเทื่อแล้ว
แต่ว่าบ่ได้บอกบ่อยแม่นบ่ครับ
อ่า
บ่บ่ได้บอก
อืมถ้าบอกอืม
นานๆที่แม่นบ่บอก
ถ้าบอกก็แม่นเลย
บัดนี้เที่ยวหนึงเราเอาสามตัวบ่ฟังเราบ่สนใจมันออกศูนย์ศูนย์สี่สองก็ออกของเราอีหลีเต็มเต็มเลย
สามตัว
สามตัวตอนน่ะ
เอาสามตัวก็เคยถูกบ่
บ่ถือแต่ว่าบ่ฟังมัน
บ่แม่นเลขที่เพิ่
บ่ได้สนใจ
มันมันออก
นบอกนี่ออกบอกถูกเลย
ถือตอนนั้นหากบ่ซื้อ
โอ
ก็เลยว่าโอ๊ยมันเด็กน้อยมันบอกไปทั่วแล้วก็เลยว่าบ่ใส่ใจบ่ใส่ใจดอก
้ เอาซื้อ
โอ้เงินลูกเอ้า
นั่นล่ะเอาให้เพิ่นไปซื้อขนมไปลูกไปเจ๊ตังบ่ได้ซื้อมาให้ไปซื้อเอาซะก่อน
เอาลาพี่เอา สาม สามงวดแล้วมันบอกมันเล่น
ค่ะ
ครับ
น้อยๆอยู่นี่ล่ะมันบอกน้อยกว่านี้ดอก
อืม
ค่ะ
มันบอกอันเดียวก้อนเนี่ยเพิ่นก็บอกอยู่เฮียนหลังน่ะอันนั่งไปนั่งมาแม่ว่าบักหลายเลขออกเท่าใดสิบห้ามันก็จังซี่ล่ะมันก็เอามือใส่สิบ
โอ้ อ๋อ
มันบอกตอนนั้นถามมัน
แน่นอนอยู่อันนี้ถือว่า
เออแต่ว่าหลังจากนั้นบ่ได้ถามเราเว้าเอง
ครับ
อืม
เว้าเองนี่จะแม่น
คือคือเจ๊ตังมาจั่งซี้เวลาเว้านำนั่นเพิ่นเพิ่นเว้าปกติคันเราถามเพิ่นก็เว้ารึบ่เว้าส่วนมากเวลาคนอื่นถาม
อย่าดึงเทียน ก็ส่วนมากเว้าแล้วก็เว้าไปตามภาษาเราเลยเล่นแหน่เว้าแหน่คนมึนเนาะมันก็แล่นไปทั่วทีปคิดพ้อมันก็โง่มา
แต่ว่าเพิ่นก็เว้าเป็นจริงเป็นจังอยู่เดะเวลาเราถามซาซาเบิ่งอะนะ
แม่นอยู่ซาเพิ่นบอกเห็นบ่มื้อนั้น
เออ
พาเพิ่นไปตัดมันนี่คือเห็นบ่
แม่นอยู่มื้อน่ะ
มาอีกแล้วอีแม่เจตังมันก็จื้อแท้ซั่นว่าก็จื้อแท้บ่ซั่นไสล่ะเพิ่นว่าเพิ่นมาแล้วอีแม่เจตังมันจื้อเจ้าตัวนั้น
เพิ่นเหลียวเห็นนะ
มันจื้อรถเพราะว่ามันเคยเบิ่งในคลิป
เมื่อกี้เพิ่นก็เบิ่ง
ข้อยนี่แหละแฮ่งบ่จำคือมันข้อยบ่จำเด้มันน่ะจำ
เนาะ บ่ เอาก็ตามนี่ล่ะตัวเลขเอาแม่น้อยสรุปตัวเลขให้แน่ว่าของน้องน้องเติ้ลนี่เป็นตัวใดสรุปตัวเลขที่เพิ่นบอก
จำได้อยู่ ของน้องเติ้นเพิ่นบอกเนาะ
ค่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้ ห้าเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้อง
แม่ก็สิซื้อนำอยู่ได้งวดนี่ห้าเจ็ดศูนย์
ครับมักใช่ไหมครับเนาะ
มักอยู่เจ็ดศูนย์นี่
ห้าเจ็ดศูนย์บัดนี้น้องเติ้ลได้ดึงลอตเตอรี่ให้แม่หน่อย
นั่นมัน เจ็ดหนึ่งเจ็ดเลขเลขหามเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ครับ
แต่สิบสี่ข้อยก็นำคือเก่าสิบสี่ข้อย
แต่ว่าแม่หน่อยก็คือยังมักสิบสี่อยู่เป็นเลขที่ฝันเนาะ
ฝันคันบ่ออกงวดนี้จังสิเซานำคันบ่ออกงวดนี้
ฝันแต่งวดที่แล้ว ที่ตามมาเป็นงวดที่สองถ้าพี่น้องมักน้ำก็ตามน้ำได้
ถ้าหา ถ้าหาเทื่อฝันได้คือเก่าก็จังสิโทรบอก
จ้า
ครับ
เจ๊ตังดอก
เป็นหยังค่ะกายมาดูอยู่ต่างมาเล่นซื่อๆ
<laughs> สิโทรบอกอืม
ถึกบ่ถึกอันนี้บ่ได้ว่าแม่หน่อยเด้พี่น้องแต่ว่าต่างมาคุยเล่นซื่อๆนะคะท่านผู้ชมเทื่ออั่นเพิ่นฝันถ้าบ่ฝันแล้วก็อย่าว่ากันเนาะเฮาก็บ่รู้
อืม จังว่าเว้าเรามักแนวนี้ถ้าเราเรามักตัดผมข้อยว่าตัดผมตัดหยังข้อยเว้าสู่ป้าข้อยฟังแล้วว่า
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เอาคนมักไปท่องเที่ยวจั่งซี้แล้วบ่ยากซั้นดอก
ค่ะ บ่ยากไปเบิดมือ
ไป
<laughs> หาเลขเบิดมือสรุปสรุปแล้วนะคะท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็เป็นแนวทางเนาะแม่หน่อยเนาะ
อืม จ้าจ้าเป็นแนวทางเว้าสู่ฟังห่าเทื่อมันมาเนาะ
เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ห่าเทื่อมันถูกเนาะ
เธอโศกเธอหมาน
เทื่อโชคเทื่อหมานนำกัน
แฟนคลับ
ครับ
ซั้นดอกแฟนคลับก็ให้ถูกนำกันหั้น
ก็ว่าอยู่เด้ เพิ่นว่าคันถือกระเชษบุญนำแม่หน่อยอยู่เพิ่นว่านะคะท่านผู้ชมเพิ่นก็สิตาม
เออ จั่งว่าสาธุแหน่แม่ข้อยว่าถูกเลข
เพิ่นสิตามตัวเลขน้องเติ้นนี่ล่ะเพิ่นว่า
ข้อยก็สิซื้อนำอยู่ไปกลางบ้านเขาเจ้าว่าเฮ้ยหลานให้เลขก็บ่เอาโอ๊ยมันก็เว้าหลายเนาะเว้าอยู่กับเจ๊ตังมันก็เว้าอีกตัวหนึ่งนำก็หลายตัวเนาะ
เอ้าข้อยก็ยังบ่เอาเนาะ
ข้อยกับเจ้ามีแต่ว่าจะว่าถ้ามันออกตัวเขาอย่าไปเชื่อมันเพิ่นว่าแปดสามมันเว้าเนาะเลขออกตัวใดบักหลาแปดสามเพิ่นว่า
ครับแม่นอีหลีเนาะครับเนาะ
แม่น
ข้อยก็ยังเว้าเนาะข้อยว่าโอ๊ยตัวเก่าเขาบ่เอา
อยู่บ้านหนองแสงมันก็ไปบอกยายคนนั้นเด้
ครับ
อืม
เลขออกสี่สองกับแปดสามมันว่ามันว่าผีนามาบอกมันมันก็ว่าแต่จั่งซี้แหม
บอกตัวเก่านี่นะ อ๋อ ครับ
จ้ะ
อืม
แปดสาม
อาจจะเป็นผีหน้ามาบอกคือว่าเนาะครับเนาะ
อืมจั่งว่านั่น
เพิ่นอาจจะตามมาคุ้มครองลูกหลานเพิ่น
ก็ข้อยสิเชื่อนั่นบ่ตอนนั้นย่าเพิ่นจกจกอันดินน่ะแหมเอารถรถแมคโครมาจกหนองสาน่ะแหมบัดนี้ข้อยนั่นก็เลยคิดอยากพาหลานไปเบิ่ง
จกอีหยัง อ๋อค่ะ
ครับ
ไปฮอดแล้วมันก็เล่นอยู่แต่หัวแมคโครบัดมาฮอดยามมื้อแลงขามันหานแหมมันย่างคือคนผิดเส้นนี่ย่างหานจกหานจกบัดนี้บักหลาเป็นหยังน้อบัดนี้อุ้ยเคยเลี้ยงลูกพิการซะมาสิได้เลี้ยงหลานพิการอีกแท้น้อเป็นหยังน้อสิได้พาหลานไปหาหมอก็คุยกันไป
<laughs> ครับ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยขนคิงลุกบัดนี้ก็เลยถามย่าอั่นผู้ย่าเพิ่นนั่นล่ะ
จ้ะ
เจ้าได้ไปหากไม้เบิ่งเอิ้นเจ้าไปอั่นบอกเพิ่นอยู่บ่เจ้าที่นั่นมาอั่นมาจกหนองนั่นแหมเพราะว่ามันนั่งไปนั่งมาว่าอีนี่คนนั่งอยู่ซื่อๆจั่งใดแมคโครมาจกจั่งจกจั่งซี้แล้วถิ่มดินใส่ขาคนคนหนีบ่ทันมันเว้าเองนั่น
อืม
ไม่เจ้าคือเว้าไป
ครับ
เออมันเว้าเองเด้ข้อยละขนคิงลุกข้อยเลยไปบอกเลาเขาละไปหากไม้บ้านเราบัดเชื่อจั่งซั้นเนาะ
แต่ข้อยย้าน
ครับ
ดูหม้อแหมหากไม้เราน่ะ
เอาเขาเจ้าเชื่อเด้บ่แม่นว่าเว้าเด้พี่น้องมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วคนที่เคยสัมผัสมาก็ผู้เฒ่าผู้แก่เราเขาก็เชื่ออีหลี
แต่ข้อยก็เชื่อ แม่น บัดนี้ข้อยก็เลยให้ย่าเพิ่นไปหากไม้เบิ่งเขาก็เลยว่ามันทับขาลูกเขาให้เอานั่นมาเคลียร์ออกซะเอาเขามาจ้ำ
อื มเอา
แล้วขวดออก
เอาจ้ำมาอั่นเฮ็ดให้ออก
มาเฮ็ดให้ออกบ่ต้องเป็นจั่งซี้เพราะว่าลูกหลานก็บ่จัก
อื ม
อันจากมันหานหานมันแล้วเซาแหม
ครับ
ข้อยก็เชื่อตั่วเนาะ
อืม
<laughs>
บู๊ยข้อยว่า
หายเลยบ่ครับ
หายเลยมันน่ะ
ครับ
อันนี้นั่นไผบ่เห็นกับตาสิบ่เชื่อเรื่องนี้เดะ
แม่นข้อยว่านั่นเลาสิถือกันกับผีอยู่นาอยู่ดอก
คันซั้นเขาเจ้าสิมี
ครับ
ข้อยว่า
พอจ้ำเฮ็ดหยัง
แม่นหลานข้อยน่ะมันมักสิเว้าจั่งซี้คันไปนาอีแม่คือบ่จ้ำให้ย่าแฮ่กินแหน่มันสิเว้ามันสิ
แม่นบ่ ไทบ้านเราเนาะ
อืม
มักเว้าตลอดเดะบักอันข้อยเคยพามันเฮ็ดแหม
เจ้าอยู่นาเจ้าต้องจ้ำให้เจ้าที่กินเด้อ
ให้จ้ำ
อืม
หลานข้อยมันสิรู้จักแม่นติยามเราสิกินหั้นกินนี่ข้อยก็
แม่นอยู่บ่แม่น้อย เราอยู่ไร่อยู่นา
พี่ให้พี่หน้าเนาะครับเนาะ
ข้อยเป็น
อือ
คนดูแล
คนนับถือจั่งซั้นเดะแต่ว่าสาธุของดีแต่ข้อยถือบ่ได้เพราะว่าหยังว่าติข้อยปฏิบัติบ่ได้ลางเทื่อข้อยก็ลืมแต่ว่าข้อยคิดอยู่ใน
ข้อยก็ ข้อยก็คือเจ้า
ข้อยคิดอยู่ในปากเอานั่นแหมข้อยสิมักเว้าเอา
ครับ
ข้อยบ่ลบหลู่เพิ่นดอกแต่ว่าเราถือบ่ได้
ถ้าเราบ่จำบ่ได้เราก็เอิ้นเอาบ่เป็นหยัง
แม่น ข้อยก็นึกถึงเอาแม้แต่ในความฝันเดะข้อย
แม้แต่อยู่อั่น
ข้อยเป็นคนที่บ่ถือถืออยู่เดะ
สมัยแต่ก่อนอยู่กับยายเนาะ อยู่ทุ่งนาหั้นล่ะที่อยู่นี่ล่ะ
อา
ยายละว่าอั่นก็สิ สิให้จ้ำให้กินน่ะนะ คันเราบ่มีหม้องเราก็แปะไว้นำต้นไม้นำ
นั่นล่ะข้อยสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะข้อยข้อยเฮ็ดอยู่ประจำอยู่นา
พืชอิหยังจั่งซี้นะ จ้ำให้เพิ่น
คันสิไปหั้นมานี่แม้แต่ตีหลานลางเทื่อมันดื้อข้อยก็ว่าโอ๊ยย่าแฮ่เอ้ยอย่าซ่าเด้อลูกหลานมันอันมันมึน
ค่ะ
ตีมันเพิ่นข้อยว่า
ย่านยาเครียดเนาะครับเนาะ
ย้านเพิ่นว่าฆ่าลูกฆ่าเต้าใส่ล่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ของเราบ่เห็นตนเห็นโตเพิ่นเนาะ
ค่ะ เอาจั่งซั้นล่ะแม่น้อย เดี๋ยวเป็นตาฝนตกก็สิเมือซะก่อนเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวจั่งสิมาเล่นนำใหม่ดอก
จ้า
กายแม่มาเล่นซื่อดอกนะคะ
จ้า
ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภนะครับเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะจ้า
ขอบคุณ
แม่หน่อย
จ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้า
ครับ
โชคให้หมานเด้อพี่น้อง
มา หมาน
มันหมาน
ผู้ใด
นำกัน
นำกันเนาะ
เข้ามา
จ้า
ครับเนาะ
จั่งใดก็หาฝันดีเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์จ้า
ครับ
<laughs> รู้จักกันแล้วก็มาเล่นนำกันตัว
เออมาก็บ่เป็นหยังดอกมาก็ได้มาเล่นจั่งซี้ล่ะข้อยก็คิดฮอด
นะคะ ค่ะ